เอาแล้วนะครับผม กำไรเน้นๆครับดอกเดียว very good นะครับผมดู bet ห้าบาทนะครับผมจ่ายเลยนะฮะ เพิ่ม bet อีกครับผม bet สิบบาทไป <laughs> bet สิบบาทต่อละกันนะครับผมโอ้โห พันหนึ่งร้อย โอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับบักหยองพาปั่นนะครับผมมาดู วันนี้เราก็อยู่ที่หน้าเกมงานเลี้ยงของราชินีนั่นเองนะฮะก็ดูทุนหกสิบบาท โอ้ my god นะครับผมดู เล่นเกมนี้นะผมก็ทุนน้อยแบบว่ากลัวอยู่เหมือนกันกลัวไม่จ่ายนะฮะ <laughs> ก็เสียวอยู่นะคนดู มาเปิดแรกมาเอมาเลยครับผมแต่มีแววอยู่นะคุณดูโอ้โห combo ที่สองครับ ยังไงครับคุณดูสอง combo สวยเพื่อนสวยเป็นว่าเป็นแบบว่าเปิดสวยมากเลย คิวสามตัวสิบห้าสตางค์โอ้โหเจ็ดคุก โอ้โห เกินไป โอ้โหเกินไปนะบางทีนะครับผมคนดูทุกท่านนะฮะ <laughs> เฮ้ย bet สิบบาทเดี๋ยวฮัลโหลเหลือห้าสิบสี่บาทลืมตัว <laughs> คิดว่าทุนมาสามสี่ร้อย ลดลงก่อนใจเย็นวัยรุ่นนะครับผม <laughs> ไอเราก็จะใส่อย่างเดียวเลย แม่ เกินปุยมุ้ยอันเนี้ย มายังไงครับผมดอกนี้ ไหลไปก่อนนะครับผมดู เท่าไหร่แล้วนะฮะ สวยเพิ่ม bet หน่อย bet ห้าแล้วกันเอาละครับผมคิวมายังไง ปึ๊บสวย ยังไงอุ้ยหลังกระดานก็ดูแปดร้อยสิบบาท โอ้ย เอาแล้วนะครับผม กำไรเน้นๆครับดอกเดียว very good นะครับผมดู bet ห้าบาทนะครับผมจ่ายเลยนะฮะ เพิ่ม bet อีกครับผม bet สิบบาทไป <laughs> bet สิบบาทต่อละกันนะครับผมโอ้โห พันหนึ่งร้อย โอ้โห ขอดู ดอกนี้ เอาให้อีกแล้วครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด บาทนะครับผม bet สามสิบ เฮ้ bet สามสิบเงียบกริบนะครับผมลงมา bet สิบบาทเหมือนเดิมละกัน <laughs> เอาเงียบเลยทีนี้ เอา หายแล้วหรอคนดูอืมงง เอาละเอมา แล้วเจผมต้องมาคนดูดอกนี้ขอเจตัวเดียว ขอแบบลั่นๆสวยอย่างนั้นแหละเพื่อนไวสามตัว โบ๊ะสวย โบ๊ะสวย โบ๊ะ อ้าวหมดแล้วนะฮะ <laughs> มา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับผมรางวัล super mega นะครับผม วุ้ย ดอกนี้ก็ดู ช่า มาดิครับผมเจ็ดร้อยหกสิบแปดบาทรัวๆไปเลยครับ เอาไปครับผมดอกนี้เจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับผมดู โอ้โหแต่ละดงแต่ละดอกนะฮะ ของแท้ว่ะ บวกโหดเกินนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะคุ้มจริงนะวันนี้ โอ้โหมากับดวงจริงเล่นอะไรก็แตกว่ะช่วงนี้ <laughs> ของแท้ วี scatter สามตัวคนดู โอ้โหไม่มาสี่ตัว เข้า free game ให้มันแล้วๆนะครับผม <laughs> โอ้โห เอาละเงียบแล้วทีนี้ นิ่งกริบ bet ห้าไม่เข้าต้องเพิ่ม bet อีก เอาละนะฮะ ความบรรลัยเริ่มมา <laughs> นั่นไง เงียบยาวเลยเดี๋ยวอย่างนี้ เว้ย ท่านผู้ชมมันเกินไปนะ ไม่ได้หนาไม่ได้หนาอย่างนี้ มา ชึบ ไม่ได้หนาไม่ได้หนาคนดูขอสักแบบช็อตหน่อยได้ไหม <laughs> สักช็อตก่อนพอคนดู มีหรือเปล่า ไม่มีนะครับผมก็โอเคเลยละกันนะครับวันนี้ <laughs> ได้มา สี่พันสามร้อย กว่าบาทนะครับผมวันนี้ก็ คุ้มอีกแล้วนะครับผมสำหรับงานเลี้ยงของราชินีนะครับผมก็แตกรัวๆเลยนะฮะด้านนอกนะครับผม ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปผมนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันกันดูสวัสดีครับ